สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ 3 สาเหตุที่ทำไมมะเร็งเต้านมถึงได้ตรวจเจอช้านะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ เร็วๆนี้ก็มีข่าวดาราที่เสียชีวิตจากเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ ซึ่งเขาก็อายุประมาณ 40 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดสาเหตุว่าทำไมเราถึงเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมทั้งๆที่อายุยังไม่ได้เยอะ แล้วทำไมมันถึงเราตรวจเจอช้าไปเจออีกทีนึงเนี่ยก็มีอาการมากแล้วนะครับ สักพักก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เอามาจากของคุณหมอบอนนี่นะครับ เขาก็ทำงานอยู่ที่แคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกนะครับ ก็เชี่ยวชาญกับด้านเรื่องของการตรวจเต้านมนะครับ โดยภาพรังสีนะครับ ก็เขาก็เขียนเกี่ยวกับบทความเมื่อเดือนที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของอาการแสดงของมะเร็งเต้านมนะครับ คราวนี้สาเหตุ 3 อันสำคัญเลยนะครับ ที่ว่าทำไมมะเร็งเต้านมเจอช้านะครับ อันที่1เลยนะครับ ก็คือว่า เราไม่รู้ว่าอาการแรกของมะเร็งเต้านมเนี่ยจริงๆแล้วคือไม่มีอาการนะครับ บางทีเรามีมะเร็งมาแล้วเนี่ยมันไม่มีอาการนะครับ เราเลยจึงเป็นต้องมีการตรวจคัดกรอง เพื่อทำให้เรารู้ว่าเรามีมะเร็งอยู่ในขณะที่เราไม่มีอาการนะครับ หลายคนคิดว่าโอ้กว่าจะเป็นมะเร็งมันจะต้องแบบมีอาการเยอะมากๆแย่มากๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เริ่มเป็นมะเร็งระยะแรกๆที่รักษาได้หายขาดเนี่ย มันไม่มีอาการนะครับ อันที่2ก็คือว่าหลายคนไม่รู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรนะครับ ถ้าใครรู้ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยก็ควรจะต้องเข้ารับการตรวจการคัดกรองนะครับ แล้วก็จะระมัดระวังตัวเองมากขึ้น บางคนไม่รู้ว่ามันมียีนที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์เนี่ยแล้วทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้อยู่นะครับ ซึ่งประเทศไทยเราก็สามารถตรวจได้แล้วนะครับ แล้วก็อันที่3ครับ ส่วนใหญ่คือไม่รู้ว่าการที่เราไปตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ยมันสามารถลดอัตราการเสียชีวิตนะครับ ได้ถึง 60% เลยที่ 10 ปีนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะอายใช่ไหมครับ เพราะบริเวณเต้านมหรือการตรวจภายในพวกนี้บางทีเราอายหมอไม่กล้าไปตรวจใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้เราเสียโอกาสในการที่เราจะตรวจคัดกรองมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มแรกไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้คิดว่ามันเป็นธรรมชาติของเราที่เราจะมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้น การตรวจร่างกายตรวจสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรนะครับ แล้วก็เรา มีคุณหมอผู้หญิงให้เราเลือกด้วยนะครับ ก็อาจจะช่วยลดเรื่องของความกังวลความอายลงได้นะครับ คราวนี้อาการมะเร็งเต้านมเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือมันไม่มีอาการนะครับแต่ที่จะมาหาหมอเนี่ยคือคลำไปแล้วเจอก้อนที่เต้านมโดยบังเอิญนะครับ ก็มีคนไข้ผมหลายคนที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วมันกระจายมาปอดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปคลำนะครับแล้วก็พบว่ามันเจอก้อนที่เต้านมก็เลยมาหาหมอพอมาหาหมอถึงรู้ว่ามันเป็นมะเร็งนะครับโดยลักษณะที่มันบอกถึงอันตรายของมะเร็งเต้านมนะครับก็คือมันจะเป็นก้อนแข็งไม่เคลื่อนที่นะครับแล้วขอบจะขรุขระนะครับค่อนข้างแข็งเลยเราจะไม่ได้เจ็บด้วยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเจอแบบนี้ไม่แน่ใจให้มาพบหมอนะครับจะได้ตรวจเพิ่มเติม แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าในประเทศที่มีการคัดกรองอย่างเข้มข้นอะไรอย่างเช่นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมาด้วยตรวจแมมโมแกรมแล้วเจอความผิดปกตินะครับก็เลยจะมาพบหมอแล้วก็เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจก็พบว่าเป็นมะเร็งนะครับเพราะนั้นถ้าอย่างประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาระยะแรกๆส่วนใหญ่ก็คือเป็นก้อนที่เต้านมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นมากขึ้นนะครับซึ่งเราเรียกว่าระยะที่มันแบบเริ่มเป็นมากเริ่มกระจายบริเวณเนื้อข้างเคียงนะครับพวกนี้จะเริ่มมีต่อมน้ำเหลืองโตนะครับที่บริเวณรักแร้ของเรานะครับพอคลำไปเนี่ยเราอาจจะคลำได้ก้อนที่บริเวณรักแร้นะครับซึ่งนั้นเป็นต่อมน้ำเหลืองเป็นส่วนที่มะเร็งเต้านมมันกระจายไปนะครับ หรือบางคนเนี่ยผิวหนังบริเวณเต้านมเนี่ยอาจจะมีการแดงการเปลี่ยนสีนะครับมีผิวหนังหนาตัวขึ้นหรือว่าหน้าอกเนี่ยบุ๋มลงไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายว่ามันมีการดึงรั้งหรือผิดปกติของเนื้อเยื่อเกิดขึ้นพวกนี้มักจะเป็นมะเร็งที่เริ่มเป็นมากขึ้นแล้วนะครับถ้าระยะนี้เนี่ยก็ต้องรีบมาหาหมอนะครับอย่าปล่อยไว้ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะเข้าสู่ระยะกระจายตัวนะครับเวลากระจายตัวเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะชอบกระจายไปที่กระดูกนะครับคนที่มาเนี่ยบางครั้งเป็นมะเร็งเต้านมแล้วจะปวดกระดูกปวดหลังมากนอนไปแล้วก็ยังปวดนะครับต้องตื่นมากลางดึกอย่างเงี้ยเป็นอาการปวดที่อันตรายนะครับ บางคนก็กระจายไปที่ตับหลายก้อนเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นคนไข้ของผมก็คือเขาเป็นมะเร็งเต้านมแล้วกระจายมาเป็นจุดที่ปอดนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องได้รับการตรวจเพิ่มเติมว่ามันเป็นมะเร็งของเต้านมที่กระจายมาหรือว่าเป็นการติดเชื้อหรือเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งปอดที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือความสำคัญของการรู้อาการของมะเร็งเต้านมนะครับ ภาพอันนี้ที่ผมเอามาเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นอาการของมะเร็งเต้านมนะครับเช่นเต้านมบวมมากขึ้นมีน้ำอาจจะเป็นเลือดเป็นหนองไหลออกมาจากเต้านมผิดปกตินะครับ หรือลักษณะของผิวหนังเนี่ยมันขรุขระมันบุ๋มลงไปนะครับมันหนาตัวขึ้น บริเวณเต้านมของเราเนี่ยมันบุ๋มเข้าไปนะครับบริเวณหัวนมเนี่ยมันบุ๋มกลับเข้าไปอันนี้อันตรายนะครับ หรือมีสักก้อนโตขึ้นมาที่บริเวณรักแร้อย่างเงี้ยก็เป็นต่อมน้ำเหลืองที่มันโตขึ้นได้นะครับ รวมทั้งผิวสีที่เปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ ในเรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเต้านมเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลยผมเอามาที่สำคัญมานะครับก็คือได้แก่อายุที่มากขึ้นถ้าเราอายุมากขึ้นโอกาสที่ก้อนที่เจอเต้านมเนี่ยมันก็จะเป็นมะเร็งมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของเพศผู้หญิงมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าผู้ชาย100เท่านะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะไม่เป็นมะเร็งเต้านมนะครับผู้ชายก็เป็นได้แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราพบในผู้หญิงมากกว่านะครับแล้วบางเชื้อชาติเนี่ยเช่นคนผิวขาวเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนเชื้อชาติอื่นนะครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือเจอเยอะอยู่แล้วนะครับในเรื่องของมะเร็งเต้านม รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ร่างกายเราผลิตถ้ามันผลิตได้มากผลิตได้นานนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของยีนกลายพันธุ์เนี่ยเรามักจะเจอว่าในครอบครัวนะครับที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่า first degree เนี่ยก็คือมีประวัติ มะเร็งเต้านมเหมือนกันเช่นแม่เป็นย่าเป็นนะครับยายเป็นอย่างเงี้ยพวกเนี้ยที่มันเป็นระดับเดียวกันเนี่ยไล่ๆลงมาเนี่ยพี่น้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังว่าอาจจะมีเรื่องของยีนกลายพันธุ์เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับอันนี้ควรจะปรึกษาแพทย์แล้วก็ไปทำการตรวจเพิ่มเติมซึ่งยีนที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเรียกว่า BRCA นะครับทั้ง BRCA1 และ BRCA2 พวกนี้มันเป็นยีนกลายพันธุ์ที่เราตรวจเจอได้ในปัจจุบันนะครับทำให้เราสามารถ ทำการคัดกรองแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของยีนตัวนี้ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลักษณะนิสัยของการสูบบุหรี่ดื่มสุรานะครับเราพบว่าก็จะเพิ่มเรื่องของการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือคนที่เคยได้รับพวกรังสีนิวเคลียร์หรือกัมมันตรังสีต่างๆเนี่ยพวกนี้มันก็มีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมที่มากขึ้นนะครับพวกนี้คือความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมที่เราน่ารู้นะครับ คราวนี้ในเรื่องของการตรวจคัดกรองเนี่ย ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับช่วง อายุทั้งชีวิตเลยเนี่ยเราพบว่าจะเกิดประมาณ 15% นะครับเราพบว่าถ้าเกิดอายุน้อยกว่า 40 ปีเนี่ยการแนะนำของประเทศไทยเราก็คือแนะนำให้ตรวจเต้านมด้วยตนเองนะครับแล้วก็ยังไม่แนะนำการตรวจด้วยแมมโมแกรมเพราะว่ามันอาจจะตรวจแล้วภาพมันยังไม่ชัดเจนมากนะครับก็แนะนำให้ตรวจด้วยเต้านมด้วยตนเองหรือจะมาให้หมอตรวจก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ในเรื่องของการตรวจด้วยตัวเองนะ แต่ของไทยเรายังแนะนำนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ 20 ปีขึ้นไปจนถึง 39 ปีเนี่ยแนะนำให้ตรวจเต้านมด้วยตัวเองทุกเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้หญิงที่อายุเกิน 40 ปีไปแล้วเนี่ยของทางต่างประเทศเองก็แนะนำว่าควรจะตรวจคัดกรองด้วยแมมโมแกรมนะครับเพราะนั้นใครที่ฟังอยู่ถ้าเกิดอายุ 40 ปีแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าที่เป็นผู้หญิงนะครับก็แนะนำว่าให้ทำแมมโมแกรมนะครับทุก 1-2 ปีเพื่อดูว่าในเต้านมเราเนี่ยมันมีก้อนมีอะไรผิดปกติหรือไม่มันจะได้เป็นการตรวจเช็คที่บอกถึงมะเร็งเต้านมได้เร็วนะครับอันสุดท้ายก็คือถ้าอายุเกิน 75 ปีขึ้นไปเนี่ยเราก็บอกว่า คำแนะนำก็เหมือนคนที่อายุเกิน 40 ปีนั่นแหละ แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวเยอะ เราคิดว่าอายุอาจจะไม่ยืนเกิน 10 ปีนะ เขาก็บอกว่าอาจจะไม่ต้องทำแมมโมแกรมก็ได้ อันนี้คือคงต้องคุยกับคุณหมอเป็นรายๆไปนะ ว่าถ้าอายุเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยมาทำแมมโมแกรมเนี่ยมันมีความคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมให้จำง่ายๆคือถ้าเราเป็นคนไทยนะ อายุน้อยกว่า 40 ปี ก็แนะนำตรวจเต้านมด้วยตนเอง ถ้าเกิน 40 ปีก็อย่าลืมมาแมมโมแกรมทุก 1-2 ปีนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ